ลำน้ำยมที่ไหลจากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ด้วยปริมาณไหลแรงสูงสุดกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหมือนเราเทน้ำ หนึ่งล้านเจ็ดแสน ลิตรทุกวินาทีเข้าสู่อำเภอศรีสัชนาลัยและสวรรคโลกซึ่งอยู่ตอนบนของสุโขทัยความแรงของน้ำกัดเซาะคันกั้นน้ำแตกในอำเภอสวรรคโลกหลายจุดทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมเพิ่มและขยายวงกว้างไปเรื่อยๆครับมวลน้ำมหาศาลจากลำน้ำยมที่อยู่ในฝั่งโน้นนะครับก็กระแทกพนังกั้นน้ำที่ตำบลคลองกระจงในอำเภอสวรรคโลกนะครับน้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในฝั่งโน้นนะครับก่อนที่จะไหลเข้ามาท่วมถนนเส้นหน้าสนามบินสุโขทัยนะครับห่างจากตัวเมืองสุโขทัยไปราว ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับน้ำที่ท่วมในถนนสายนี้นะครับยาวหลายกิโลเมตรเลยนะครับรถเล็กนั้นสัญจรลำบากครับ ถนนเส้นนี้จึงกลายเป็นคลองและจากภาพมุมสูงนะครับว่าจะเห็นว่าถนนขนานกับลำน้ำยมที่ไหลผ่านสวรรคโลกจนเหมือนมีแม่น้ำสองสายบ้านเรือนหลายร้อยหลังในตำบลคลองกระจงและตำบลท่าทองถูกน้ำท่วมสูงอย่างในหมู่บ้านคลองกระจงถูกน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรครับและกระแสน้ำไหลเชี่ยวเสาไฟถูกน้ำซัดจนเอียงและหม้อแปลงไฟฟ้าหล่นลงน้ำ เจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากเข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมสูงโดยนำแม่และลูกน้อยออกจากบ้านไปอยู่ในที่ปลอดภัยเพราะเกรงว่าน้ำจะท่วมสูงขึ้นอีกนอกจากนี้ยังนำอาหารสำเร็จรูปและน้ำดื่มเข้าไปแจกจ่ายผู้ประสบภัยซึ่งก็เป็นไปอย่างยากลำบากเพราะบางจุดกระแสน้ำเชี่ยวต้องใช้เชือกผูกกับต้นไม้เพื่อพยุงตัวฝ่ากระแสน้ำนำอาหารไปให้ชาวบ้านครับ น้ำที่ท่วมในสวรรคโลกช่วยทอนมวลน้ำยมลดลงแต่ยังแรงพอที่จะไหลทะลักเข้าท่วมตามจุดที่ตลิ่งและคันดินแตกในพื้นที่อำเภอศรีสำโรงที่อยู่ใต้ลงมาทำให้น้ำท่วมเพิ่มขึ้นและขยายวงกว้าง อย่างที่บ้านวังใหญ่ในตำบลวังใหญ่ซึ่งน้ำท่วมมาสามวันบางจุดยังสูงกว่าสองเมตรครับและน้ำที่เข้าท่วมยังไหลแรงอย่างบ้านของป้าลั่นทมซึ่งเป็นร้านขายของชำอยู่ใกล้ทางน้ำไหลพยายามต่อสู้กับน้ำท่วมโดยใช้เครื่องสูบน้ำถึงสี่ตัวเพื่อไม่ให้น้ำที่ท่วมในร้านสูงขึ้นจนสินค้าที่ยกขึ้นที่สูงเสียหายหมดค่าน้ำมันไปแล้วหลายพันแต่ที่กังวลกว่านั้นกลัวกระแสน้ำกัดเซาะบ้านจนพัง
อีหละบ้านนี้หลังใหญ่ด้วยมันก็หัวเสาจะลอยอยู่นะ
อืม
ก็มันไหลมาเยอะนะ
ครับ
จ้ะ
อืมกลัวบ้านพังไหมป้า
กลัว
เนาะ
จ้ะ จะขึ้นไปนอนอยู่บนบ้าน ข้างล่างนี่นอนไม่ได้แล้ว
นอนหลับไหม นอนหลับไหม
รับมั่งไม่รับมั่ง
เช่นเดียวกับร้านอาหารร้านนี้ครับที่ต้องรับกระแสน้ำหลากเต็มๆกระแสน้ำกัดเซาะจนทรุดตัวลงเรื่อยๆเจ้าของร้านกู้เงินเพิ่งซ่อมแซมร้านจากน้ำท่วมปีที่แล้วเสร็จไปไม่กี่เดือนก็ต้องมาเจอน้ำท่วมซ้ำอีก
เมื่อปีที่แล้วก็พังกู้เงินมาหกหมื่นกว่าก็มาทำร้านใหม่ปีนี้ก็พังอีกแล้ว
อื
กู้มายังใช้หนี้เขาไม่หมดเลยค่ะ
อืมจะเอาเงินที่ไหนมาทำต่อ
ยังไม่รู้ว่าจะไปหาตรงไหนเลยค่ะ
อืม
แค่ลำพังน้ำท่วมแล้วเราไม่ได้ขายของมันก็อยู่ลำบากแล้วค่ะ
อืม
ลำพังจะไปหาเงินมามันก็ยากยากค่ะ
น้ำที่ทะลักท่วมอำเภอศรีสำโรงช่วยทอนมวลน้ำลงได้อีกช่วงหนึ่งทำให้น้ำยมที่ไหลผ่านกลางเมืองสุโขทัยยังทรงตัวอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตรต่ำกว่าจุดวิกฤตราวหกสิบเซนติเมตรน่าจะรอดพ้นจากน้ำท่วมครั้งนี้ครับแต่น้ำที่ท่วมพื้นที่ตอนเหนือของเมืองเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสี่หมู่บ้านในยี่สิบสามตำบลของสี่อำเภอมีชาวบ้านเดือดร้อนเกือบ สี่พัน ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรเสียหายไปแล้วเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน ไร่และน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมนตรีตระกูลสมบัติสำนักข่าวไทยอสมทรายงาน